สวัสดีครับ ครูทัศนัยอยู่ไทย ครูที่ปรึกษาศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนสิงห์บุรี จากการที่โรงเรียนสิงห์บุรีได้ส่งนักเรียนแกนนำครอบครัวพอเพียง เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยากรกระบวนการ อาสาสมัครสาธารณสุขในสถานศึกษา หรืออสส ผลปรากฏว่านักเรียนแกนนำครอบครัวพอเพียงทั้ง 7 คนได้แก่ 1. ลำดับที่ 124 นางสาวรัชนียาไม้ดัด ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ พันธกิจศาสนา วัฒนธรรม และสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. ลำดับที่ 355 นายรัชชานนท์ เทพอักษร ตำแหน่งประธานพันธกิจสังคม 3. ลำดับที่ 356 นางสาวณิชชยา สุดประเสริฐ ตำแหน่งอนุกรรมการพันธกิจศาสนา วัฒนธรรม และสถาบันพระมหากษัตริย์ 4. ลำดับที่ 357 นางสาววิสุตา แย้มสาคร ตำแหน่งอนุกรรมการพันธกิจสิ่งแวดล้อม 5. ลำดับที่ 358 นางสาวเมษ์ศินี โตเสวก ตำแหน่งรองประธานพันธกิจสิ่งแวดล้อม 6. ลำดับที่ 359 นางสาวจินจุธา ภู่แพร ตำแหน่งรองประธานพันธกิจสิ่งแวดล้อม และ 7 ลำดับที่ 360 นายสมศักดิ์ ศรีเคลือบ ตำแหน่งประธานพันธกิจประชาธิปไตย โรงเรียนสิงห์บุรีขอรับรองว่านักเรียนแกนนำครอบครัวพอเพียงทั้ง 7 คนได้ปฏิบัติหน้าที่อสส ได้อย่างครบถ้วนตามกระบวนการและผ่านเกณฑ์การประเมิน ขอบคุณครับ
ข้าพเจ้านายจำเรียงลำริ้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์บุรี ต้องขอขอบคุณครู และก็นักเรียนแกนนำ ที่เข้าอบรมเป็นวิทยากรศูนย์ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียนสิงห์บุรีและอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในสถานศึกษาในระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง วันที่ 30 มิถุนายน 2563 จำนวน 7 คน โดยการอบรมนั้นได้อบรมผ่านออนไลน์ จำนวน 4 ครั้ง และหลังจากนั้นก็ได้ หลังจากการอบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มีการทำกิจกรรมใน โรงเรียน โดยการปฏิบัติจริง ปฏิบัติตามสภาพจริง โดยมีการจัดทำคลิป ส่งให้กับมูลนิธิ ครอบครัวพอเพียง และได้ลงปฏิบัติจริงตามสภาพจริงในโรงเรียนสิงห์บุรีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม 2563 โดยกิจกรรมที่อบรมก็ให้ความรู้กับนักเรียน ในคาบโฮมรูม และคาบกิจกรรม อื่นๆ ที่ทางแกนนำได้ขออนุญาตจากคุณครู โดยทีมวิทยากรแกนนำได้เข้าไปให้ความรู้กับ นักเรียน ในคาบโฮมรูม และคาบกิจกรรมเลือก จำนวน 20 ครั้ง และ ได้เผยแพร่ลงในเพจศูนย์ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียนสิงห์บุรี และที่สำคัญ ทีม วิทยากรแกนนำ นี้ได้เข้ามาช่วยเรื่องการคัดกรอง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ร่วมกับคณะกรรมการครูของโรงเรียนสิงห์บุรีทุกวัน ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย หลังเลิกเรียน สำหรับหลักสูตรที่นักเรียนแกนนำได้เข้าอบรมนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ เป็นหลักสูตรที่ดี นะครับที่สร้างโอกาสให้กับนักเรียนได้เป็นผู้มีจิตสาธารณะ ได้ให้ความช่วยเหลือสังคมได้เห็นประโยชน์ของคนอื่นเป็นสำคัญ ทางโรงเรียนสิงห์บุรี ทางผม ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ ที่เข้าร่วมกิจกรรม วิทยากรแกนนำศูนย์ครอบครัวพอเพียง และอาสาสมัครสาธารณสุข สถานศึกษาของโรงเรียนสิงห์บุรีเป็นอย่างมาก ต้องขอขอบคุณไปถึงมูลนิธิ ครอบครัวพอเพียง ที่ให้โอกาสกับนักเรียน ได้แสดงศักยภาพ ในการช่วยเหลือสังคมและช่วยเหลือโรงเรียนในโอกาส ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนสิงห์บุรีต้องขอขอบคุณมูลนิธิครอบครัวพอเพียงที่สร้างโอกาสให้กับนักเรียนแกนนำ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการถ่ายทอดศาสตร์ของพระราชา ให้ความรู้ในการป้องกันโรคที่ แพร่ระบาดในปัจจุบัน และสร้าง วิทยากรกระบวนการให้ความรู้ อย่างมีคุณค่า และปฏิบัติได้จริง และขอให้มูลนิธิครอบครัวพอเพียงได้สนับสนุนกิจกรรมที่มีประโยชน์กับนักเรียนลักษณะนี้สืบต่อไป